ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวที่มือล่างในมือกันดีด้วยครับผมผม Miking Channel ครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาสร้างฟาร์มเหล็กกันไม่ใช่นะครับ ก็วันนี้เนี่ย หนึ่งจุดสิบเจ็ด เนี่ยมันก็ออกมานานแล้วนะ ก็หลายเดือนประมาณเดือนหนึ่งแล้วเนาะแต่วันนี้นะเราจะไปดู หนึ่งจุดสิบเจ็ด ใน map ของเรากันนะครับผมเย้ไอ้โลกที่ผมเคยไปมาก่อนแล้วอ่ะ คือตรงที่ผมเคยไปมาก่อนแล้วอ่ะ มันจะไม่มีอะไรที่เป็น หนึ่งจุดสิบเจ็ด เลยนะฮะ เพราะว่าผมเคยไปแล้วใน หนึ่งจุดสิบหก ไง ผมก็ต้องให้มัน generate ใหม่ ให้มัน generate แบบใหม่ที่ไกลๆ ตรงที่ผมยังไม่เคยไปนะครับ เอ่อ ให้เป็น หนึ่งจุดสิบเจ็ด ผมจะได้เจอของใหม่ๆนั่นเอง ซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่าทางไหนที่ผมไปแบบใกล้สุดอ่ะ ก็คือแบบจะได้บินง่ายๆไง เพราะว่าแบบสมมุติใน หนึ่งจุดสิบหก เราไปไกลมาก แล้วแบบ หนึ่งจุดสิบเจ็ด อ่ะ พอเราจะไปหาของใหม่ปุ๊บ มันก็จะต้องบินไปไกล มันก็จะต้องไปไกลนะ กว่า กว่าจะเจอที่ที่เรายังไม่เคย generate เพราะเราเคย generate ไปแล้วไง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยหา หาทางที่ผมยังไม่เคยไปนะฮะ ซึ่งผมคิดว่าอาจจะเป็นทางนั้นนะฮะ ใน Nether อะ ประตู ประตูไอ้ ประตู jungle อ่ะ มันเฉียงไปทางนู้นนิดนึงนะ ผมก็เลยคิดว่าจะบินไปทางนู้น ประมาณแถวๆนู้นเนาะ แต่ก่อนอื่นนะฮะ เราต้องเตรียมอาหารกับพลุไปก่อน เพราะเราจะบินไกลอยู่ เตรียมอาหารก่อนแล้วกัน อาหารเหรอ จริงๆอาหารเราก็มีอยู่ใน shulker นะเต็มเลย พลุแล้วกันนะพลุ ก็อัปเดตอันนี้นิดนึงนะ ผมก็ได้ไปทำนอกรอบมาเนาะ hopper เนี่ย มันก็จะอยู่แทนที่น้ำไปเลยนะฮะ ก็คือที่ผมเอามาแทนเนี่ย เพราะรูอะไรอะ เพราะว่า hopper เพราะว่าตอน ตอนก่อนที่จะใส่ hopper เนี่ย เอ่อ ตอน piston มันเก็บเกี่ยวปั๊บ ใช่ไหม มันจะ มันจะมีบางส่วนที่ไปคาอยู่นั้นนะ เป็นแบบ เป็นไม่ใช่ส่วนน้อยๆอ่ะ อาจจะแบ่งครึ่งต่อครึ่งก็เลยได้มั้ง เอ้ย ได้เลยมั้ง เออ นั่นแหละ ผมก็เลยคิดว่า เดี๋ยวเอา hopper นะครับ เพราะว่ามันจะได้เก็บไอ้ตรงขอบๆได้ ถึงแม้ว่า sugar cane ที่มันตกอยู่ลึกๆ มันจะเก็บไม่ได้ก็ตาม แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเก็บขอบๆตรงนี้ได้นะ ก็คือขอบๆดินอ่ะ มันจะมีบางชิ้นที่ตกขอบๆตรงดินใช่ไหม เนื้ออีกอย่างผมก็มันได้น้อยนะฮะ เพราะว่าผมไม่ได้ เอ เอฟ เค ด้วย ก็ยังไม่ใช้แล้วกันเนาะ เก็บเอง เดี๋ยวเอา gunpowder ก่อนแล้วกัน ฟิชาฟิวว้าว ว้าว ว้าว ไปไป เอาไปเยอะเลยแล้วกัน แล้วก็ sugar cane เนาะ อ่ะ sugar cane ก็เอาไปประมาณนี้ น่าจะพอหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะพอนะ โอเคครับ ปั๊บ จะไปใช้ได้ scaffolding เก็บไว้เลยฮะ ก็ในใน shulker box แล้วก็ในไอใน ender chest แล้วก็มี shulker box ว่างอยู่ สองสามอันเนาะนี่ น่าจะเก็บพออยู่นะครับ เพราะเราคงไม่ ได้เก็บอะไรเยอะ เป้าหมายเนี่ย ผมก็มีไม่เยอะหรอกก็คือ อยากได้เรียกว่าไอ้ spyglass กล้องส่องทางไกลอะนะ ทองแดงก็คือแร่ใหม่ใน Minecraft กับ Amethyst ก็คือเรียกว่าแร่ไร่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่มันก็เป็นของใหม่เหมือนกันนะ ซึ่งเราจะตามหา Amethyst เนี่ยเราก็ต้องตามหาไอ้ห้องของมันก็คือจิออกเสียงว่าอะไรไม่รู้นะเออแต่ ผมติดอยู่อย่างหนึ่งก็คือไอ้อันเนี้ยผมใช้ไม่ได้ผมก็จะเลยผมก็เลยจะ ขุดไปนะแล้วก็ลอง แล้วก็ไปลองที่อื่นก็คือ เสียงชัดใช่ไหม โอเค จะไปลองที่อื่นว่ามันใช้ได้หรือเปล่าเพราะว่า เอช ทู มันใช้ไม่ได้นะ ไม่รู้เป็นไร แล้วก็ขุดไปขุดไปขุดไปเดี๋ยวผมขอขุดก่อนนะเข้า warp zone นะบายว้าว ป้าบขุดไม่ใช่ไวๆนะขุดก็ ก็ไม่ช้านะ แต่เดี๋ยวผมไปเนี่ยผมเอา torch ก่อนเดี๋ยวไป craft torch เพิ่มก่อนนะ torch ก็ต้องใช้ถ่านใช่ไหม ว้าว เอาไปเท่าไหร่ดีเอาไปสัก แปดบล็อกแล้วกันเนาะ ถ่าน เก็บไว้ใน shulker ครับ โอ้อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ใน shulker shulker พอป่ะพอป่ะ ปั๊บ ปั๊บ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 โอเคไม้ล่ะไม้ เอ้ยไม้ผมมีกล่องไม้อยู่แล้วเนาะโอเคเก็บไป ไปฮะไปฮะเชียร์นี่ อ่าฮะไม่เต็ม อ่าฮะไม่ไม่ใช่กล่องนี้ อ่ะโอเค อันนี้อะไรดาบเก็บไปเลือกทางก่อนเลยฮะเดี๋ยวเราเลือก ไปทางไหนดีไปทางโน้นแล้วกันเนาะเราก็เลือกไปแล้วนี่ไปเลยละกันเตียงเราก็มีอยู่โอเคคือมันจะวิธีวิธีง่ายๆก็คือดูว่ามันจะแหลก ถ้าเราโหมีเขา ขนาดนี้ด้วยเนี่ย ว้าวสุดยอดไปเลย ว้าวเลวินเลวินลงหน่อยละกัน เผื่อมีอะไรนะ มันเป็นเลวินตื้นๆดีกว่า มืดตึบเลย นอนก่อนละกัน เอออ่าตาย เฮ้ย ทุกคนเห็นอะไรไหม เอาไปที่ใกล้ คนเห็นอะไรไหม ผมเจอนี่โอ้โหไอ้ pink sheep ว้าวสุดยอดเลย เอาเจอ skele ด้วย ซอมบี้ซอมบี้เออไม่เอาตัวนี้ ปาบปาบปาบ <laughs> กล้ามาก ไปต่อ น่าจะ ผมเคยมาหรือยังเนี่ยแถวเนี้ย แบบมัน generate ไปไกลขนาดนั้นเหรอ ไม่เคยมานะว้าว flower forest ยาไปเลย มีรังผึ้งตรงนู้นนะ ชวมาเออ ไม่โดน ไม่เจ็บ โอ้โห โอ้โห มีตัวอยู่ใน ไม่มี แบบแถวนี้ generate ไปหรือยัง มี copper แถวนี้มีไหม ถ้ามีคือยังไม่ได้ generate ไปเมื่อเวอร์ชันที่แล้วนะ copper โผล่มาที โว้ โอ้ hell yeah fortune จริงๆผมก็เคยได้มาก่อนหน้าหน้านี้แล้วนะ ได้มาจาก Drowner ก็คือไอ้ซอมบี้น้ำนั่นแหละ มัน drop ไอ้เป็น ingot เลย โอ้ย ได้เยอะเนี่ย ได้เยอะนา ได้เยอะนา โอเค ยอดแปลว่าทะเล ก็คือจะหา amethyst geode เนี่ย ไม่รู้ว่ามันออกเสียงว่าอะไรนะ ไอ้ห้องของ amethyst อะ นั่นแหละมันหาในทะเลง่ายสุดเลยนะ เพราะว่าทะเลมันมองทะลุได้ นี่เราบินมาแป๊บเดียวเองนะ เราน่าจะไม่เคยมาแถวนี้เลยอะ เออ ไม่เคยหรอก เดี๋ยวค่อยกลับมาแล้วกันนะ ไปก่อน มีอะไรบินวะไม่ใช่ บินต่อฮะ บินต่อ นึกว่าจะได้บินไกล เราเลือกทางถูกดีละ ดูใต้ทะเลเลย น่าจะมีเรือเนาะ เราน่าจะเอาเรือมานะ เฮ้ย บินใต้น้ำได้ <laughs> เออ อย่างนี้ก็ดีดิ เดี๋ยวนะ ผมคิดว่า ข้างล่างนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆ จิ้มผมไหม เอาไม่มีเว้ย เออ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 เจ็บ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 อย่าตาย อย่าตาย โอเค ตรงนั้นน่าจะมีเรือ เรือนะ บิน นี่ไงเรือจริงด้วย จริงๆอ่ะ copper เป็นแร่ที่ useless มากเลยนะ ก็คือมันแทบจะไม่มีประโยชน์อะไร อันนี้กล่องนี้ก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกัน ขึ้น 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 จริงๆเนี่ย ถ้าเรามีเรือเนี่ย มันก็ จะดีนะ เพราะว่ามันสามารถล่องไปได้ แล้วทำไมเราไม่ทำ ใช่ปะวะ เออ ไม่รู้อะหลอนไปหมดแล้วตอนนั้น อยากบินน่ะ บินดิ บินไม่ได้ เอ้ย เมันทีอยู่ไหนอ่ะ เอ้ย มันเท โอเคบิน เออ มันมีสิ่งมีชีวิตก็คือ Oxalotl นะ หรือ X ไม่รู้ มันอยู่ไหน เฮ้ย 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 อะไรอ่ะ ใช่ปะ ใช่ปะเนี่ย ใช่ปะเนี่ย เดี๋ยว บินขึ้นไปก่อน เจออะไรเมื่อกี้ ผมเจออะไร ผมเจออะไร ผมเจออะไรวะ ว้าว มันไม่เคยเจออะ เก็บไปหน่อยแล้วกันนะ ที่อันนี้มันก็มีนานแล้วแหละไม่ได้ของใหม่ ขี้เกียจเก็บอ่ะ ทำไมผมไม่ผมบินข้ามไอ้ geode มาไกลหรือยังนะหรือว่าผมกลับมาที่ผม generate ไปแล้ว มันอาจจะต้องบินไปไกลกว่านี้หรือเปล่าโอ้ mesa ว้าว มี mesa ตรงนี้ได้เลย รู้ว่านี่อยู่ไกลปะ โอ้ไม่ไกลนี่ นี่ไม่ไกลแล้วนะแถวนี้ผม generate ไปยังผมว่ายังนะ เออ น่าจะยังนะ น้ำตาลทรายแดง ที่ผมหาในทะเลเนี่ยเพราะมันหาง่ายกว่านะมันเจอง่ายกว่า เออ แล้วก็มี lichen ด้วยนะ ตรงนี้ lichen ตรงนี้ยังไม่ได้ generate แน่นอนนะ ยังไม่เคยแน่นอนเพิ่งมาหนึ่งจุดเจ็ดเพราะว่าไอ้อันเนี้ยมันเป็น lichen เรืองแสงนะ มัน หนึ่งจุดหกไม่มี เออถ้ำใต้น้ำ yeah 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 texture ใหม่เจอเอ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 อ เออเจ็บเออ หา geode ต่อดีกว่า Axolotl มันจะเกิด มันจะเกิด เอ่อ เอ่อ ใต้น้ำที่มืดๆนะ แบบเดียวกับ Glow Squid นี่แหละ เออ เออ แล้วมันก็มีบล็อกใหม่อัปเดตมาด้วยนะ ก็จะเป็นบล็อก เอ่อ smooth basalt เออ เยอะ เยอะแยะเลย ลองไปหาดูใน Creative แล้วกันนะ โหมด Creative กดตัว E นะ เต็มเลย ทำไมเราไม่เจอ Geode สักทีเนี่ย หรือว่าเราข้ามมากี่สิบอันแล้ว มองไม่เห็นมันเยอะแล้วมั้งเรา มันเจอง่ายหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะ ผมไปดูใน YouTube มาเขาจะตัด ตัดตอนที่เขาเจออะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้แหละ บินไปก่อน โอ้ไม่มีอะไรเลย ไม่มีเลย เฮ้ย กลมๆ เจออะไรกลมๆแล้วทุกคน โอ้เฮลเฮ้ยทำไมใหญ่จังอะ ว้า นี่ไง smooth basalt แล้วมันก็จะมีสีขาวนะ มันก็จะมีเม็ดสีม่วง โอ้โห ปักท็อตเลยจ้า ก็อันนี้นะ อย่าขุดนะ เพราะมันขุดไม่ได้ เราสามารถ ขุดอันนี้ได้นะ เดี๋ยวนะ ไอ้บล็อกเนี้ยมันเหยียบแล้วมันจะมีเสียงเพลงอะแล้วผมต้องเอาตรงไหนอะ เสียงเบาเหลือเกินอะไรกันครับนี่ ที่ผมต้องการก็คือไอ้นั่นไงชวบ silk touch ไม่เอาไม่ใช้ silk touch ขุดอ่ะ โอ้โหได้ไปแล้ว ก็มันดูยังไงว่าอันไหนโตยัง อันนี้ยังไม่โตแน่นอนนะ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นบล็อกที่ มันเอ่อมันจะเอาไว้โตนะบล็อกอื่นเราสามารถขุดไปได้เลยบล็อกที่มันไม่แตกขุดไปได้เลยนะนี่นี่โอ้โหโอ้โหเสียงเสียงเสียงว้าวว้าวว้าวเฮ้ยเดี๋ยวนะผมขุด ขุดอะไรไปวะเมื่อกี้ บล็อกสีขาวนี่ก็สวยนะ เออ ก็ ขอโดหน่อยละกันนะ บล็อกสีขาวเอาไปด้วยละกัน อันนี้ก็เป็น smooth basalt นะ เอาไปด้วย ว้าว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 เอาไปให้หมดเลยละกันเอาไปให้หมดเลยละกัน เราจะมานั่งขุดแบบนี้ไม่ได้ mission ต่อไปเราคือหา Axolotl และ Cutest Predator นะ แป๊บนะครับผมต้องควักอันนี้ออกมา ปั๊บปั๊บ ใช่ไหมครับ ปั๊บปั๊บ เก็บเข้าไป ว้าวได้เยอะอยู่นี่อ่ะ เดี๋ยวผมขอเก็บ Amethyst Shard อีกนิดนึงแล้วกันนะ ได้มายี่สิบแปดอันแล้วใช้ Fortune ขุดผมว่ามันช่วยนะเออ ไปกันต่อดีกว่าไป ฟิว บินในน้ำได้ โอ้สวัสดีสวัสดีนะ นอนก่อนแล้วกันนะ เตียงชวบวับชวแวบ โอ้โหบินไปไหนก็เจอ นี่เกาะนี้ไม่มีอ่าฮะ ก็ต่อไปนะเราก็จะเข้าไปในถ้ำแล้วก็หา Cutest Predator กับ เอ่อ Glow Squid นะ ผมจะหาจากไหนอ่ะต้องเข้าไปในถ้ำเหรอโอ้โหเขียว เขียวมาเลย สังเคราะห์แสงหรือเปล่าคลอโรฟิล อย่าตามมา ก็มาดิครับมาดิครับอ่าอ่ามันจะมีไหมเนี่ย จริงๆเราไป อาจจะกลับบ้านแล้วไปวางน้ำก็ได้นะ ไปวางน้ำให้มันมืดๆอ่ะผมคิดว่าไม่รู้ดิแต่ผม เอ่อผมคิดว่านะผม เท่าที่ผมรู้นะก็คือมัน ไอ้ Glow Squid กับ Axolotl เนี่ยมันจะเกิดเกิดในน้ำในน้ำตรงที่มืดๆนะ ผมคิดว่าถ้าเราไปวางตรงในพื้นที่ หนึ่งจุดหก เนี่ย มันก็น่าจะ มันก็น่าจะ เอ่อเกิดนะ มีของใหม่อะไรอีกไหม อ๋อมีหินนะ หิน Deep Slate ก็คือมันจะอยู่ข้างล่างนั่นเอง Deep Slate กับ เอ่อ Dripstone นะ Dripstone ก็คือ ปักอะไรนี่ โอ้โห โอ้โหสีเขียว What the hell โอ้โหไปกับกับได้อ่ะ เขียวหนึ่งเขียวหนึ่ง โอ้ ระเบิดตัวเดียวไปหมดเลย ก็อันนี้บล็อกทองเนาะมันก็จะเป็นเหมือนเหล็กนี่แหละ ที่มันจะออกมาเป็นอย่างนี้นะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่เปลืองมาก แล้วก็จะขุดไปอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปใช้ Fortune ขุดทีหลังนะได้นะ เพราะมันเปลืองไงเปลืองที่ inventory เรานะ เออันนี้ก็ เอ่อ ไม่มีถ้ำไปต่ออ๋อนี่ deepslate มันจะอยู่ มันจะอยู่ระหว่าง y สิบหกถึง ศูนย์มั้งนะ ก็ถ้าทุกคนไป ลองขุดลงไปนะ มันจะมีแค่ y ศูนย์เนาะ มันจะไม่ได้มีลึกลงไปนะ อย่างที่เขาบอกเนาะ เพราะว่าไอ้อันนั้นอ่ะ มัน ไอ้ถ้ำที่มันลึกลงไปกับไอ้อย่างอื่น พวก warden warden อะไรสักอย่างหนึ่งนะ ไอ้ ที่มันตัวใหญ่ๆนั่นแหละ มันจะมา part ที่สองนะ ก็คือ หนึ่งจุดสิบแปด มั้ง มันก็จะมาอีก ไม่ไม่นานมากนะ อาจจะมาปลายปีอะไรอย่างนี้ แต่เราขุดลงไปก่อนนะ ผมขอขุดลงไป ให้เจอ deepslate ก่อน โอ้ เจอถ้ำ โอ้ นั่นไง deepslate นั่นไง ใช่แน่นอน น่าจะใช่ ขุดลงไปฮะ ว้าว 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 แล้วมันก็จะมีแร่ที่ฝังอยู่ใน Deep Stone ด้วยนะ นี่ไง Deep Stone ก็จะขุดยากนิดนึงนะฮะ มันจะขุดยากกว่า Stone ปกติ ซึ่ง Deep Stone เนี่ยมันพอไป craft เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สวยมาก อันนี้ผมใช้ Silk Touch ขุด มันก็จะเป็น Deep Stone ปกตินะ ใช่ เอาไม่ใช่ ไม่ใช่ Deep Stone นะ มัน Deep Slate ผมเอา Drip Stone กับ Deep Slate มารวมกัน มันก็จะกลายเป็น Deep Stone นะ ผมก็ โทษที มันผิด ก็ถ้ามันก็จะเหมือน stone นะ ก็คือถ้าใช้ เอ่อ Silk Touch ขุดเนี่ย มันก็จะกลายเป็น stone มันก็จะได้ stone มาก็เหมือนกับ Deep Slate นี่แหละ แต่ถ้าใช้ Fortune เนี่ย เอ้ย หรือว่าไอ้ pickaxe ที่มันไม่มี ไม่มี Silk Touch เนี่ย มันก็จะได้เป็น นี่ฮะ เอ่อ นี่ Cobble Deep Slate เหมือนกับ Cobblestone เป๊ะๆ เพราะฉะนั้นผมก็เอา Deep Slate ไปนะ เก็บไป เก็บไป เก็บของใหม่เท่านี้ให้หมดเลย นี่ของใหม่ อ่ะ เอาไป อ่ะ นี่ของใหม่ นี่ของใหม่ โอเคนะ ส่วนนี้ก็ขยะ อันนี้ของใหม่ เก็บเข้าไป ไอ้พวก texture อย่างนี้มันก็จะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ มี dripstone แถวนี้ปะ dripstone มันจะเป็นเอาไว้ให้หินหินงอกหินย้อยเกิดนะ เอ่อเวเด้ซอมบี้ โอ้ มาจากไหนนี่ อ่า อ่า อันนี้คืออะไร tuff อันนี้เรียกว่า tuff นะ ก็หินใหม่เหมือนกัน มันคือ tuff นั่นเอง ว้าว อะไรของนายนี่ ก็ขุดไปเหมือนเดิมนะ ตามสไตล์ ขุดแป๊บหนึ่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ พวก deepslate อย่างเงี้ย มันจะฝักแฝะแฝะแฝงอยู่ทุกที่เลยนะ เหมือน เหมือนกับแกรนิตกับ andesite อะไรพวกนี้นะ tuff ก็เก็บไป โอเค deepslate นี่ อ่ะ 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 โอเค ขึ้นอ่าฮะ ทางไปเยอะเลย มี dripstone ไหมอยากได้ dripstone แต่ละ อันนี้เนี่ยมันต้องใช้ shears ขุดนะ ซึ่งเราก็โอ้ตกใจ แล้วก็มีนะ เอ่อ นี่ ender chest ออกมา ปาปา อ่ะ เอ่อ มี shears จะพังอยู่แล้ว นี่ไง dripstone เจอแล้ว อ่าฮะ นี่ dripstone นะ เอ้า ได้หินงอกด้วย เอานี่ทิ้ง ซึ่งหินงอกเนี่ยเราก็ปั๊มได้นะครับ โดยการวางน้ำเนี่ย ไว้ข้างบน dripstone อีกทีหนึ่ง มันก็เหมือนหินงอกหินย้อยปกตินะ ตามความจริง ที่มันจะเกาะอยู่อย่างนั้นนะนี่ เอามา มันก็จะเรืองแสงนะ แล้วมันหายไปไหนแล้วล่ะ หายไปไหนแล้ว ลงลาวาอ๋ออยู่ เก็บมา เก็บ โอเค แล้วเราก็เอาใส่ shulker box ของใหม่ของเรานะ นี่ของใหม่ อ่ะ อันนี้ของใหม่ นี่ของใหม่ ของใหม่เต็มเลย มีอะไรไหม ตรงนั้นก็มี tuff นะ เราอยากได้ เอ็กซ์ ตรงนั้นก็มี dripstone อีก Axolotl อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย อยากได้อ่ะ เออ ตรงนี้ขอให้มีน้ำ อ่า อ่า Axolotl เฮ้ย อยู่ไหนวะ เฮ้ย นี่มันก็มืดมากเลยนะ ทำไมยังไม่เกิดอ่ะ เกิดให้เราหน่อย แล้วก็เก็บได้นะ เก็บ Axolotl ได้ โดยใช้ถังน้ำนั่นเอง เราจะเจอไหมเนี่ย มันต้องเจอแหละ ไอ้ตรงนี้เนี่ย ไอ้ตรงรูนี้แหละ มันต้องเจอ มันต้องเจอ ไอ้เขียวไม่เอา ปาบ ปาบ โอเค Axolotl อ้าวน้อง เกิดหน่อย เกิดหน่อยเด้ เกิดตรงนี้แหละ น้ำชุกชุ่มเลยเนี่ย โอ้โห มืดด้วย เกิดดิ เกิด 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 หรือว่าเราจะปล่อยให้มันมืด เฮ้ย Enderman มี Enderman อยู่แถวนี้ นั่นไง เด็ก จะปล่อยให้มันเกิดก็ได้นะ เอ่อ ผมจะปักท็อตไกลๆแล้วกัน มันไม่เกิดเลย หรือว่ามันต้องรอ ไม่มีจริงหรอ ไม่ ไม่นะ ทีนี้มันยาวแล้ว เดี๋ยวเรามาอาจจะสำรวจกัน part หน้าอะไรอย่างนี้นะ จะจะมาสำรวจต่อ ก็โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนละ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเราก็เดี๋ยวอาจจะมาสำรวจต่อ อี พี หน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เฮ้ย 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 ทุกคนได้ได้ยินอะไรปะ มันขึ้นซับไตเติลเนี่ย แน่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 ดูดิ ดูดิ มันเขียนว่า Axolotl Swim อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ตรงไหน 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 ไหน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  ทางไหนทางไหนทางไหน ทุกคนดูไอ้ซับไตเติลไว้นะ มันจะมีเสียง Axolotl Swim เหลือไปเห็นพอดีเป๊ะเลย มันอยู่ตรงไหนอ่ะเฮ้ยน้องพูดอีกดีน้อง ตรงไหนอ่ะตรงนี้เหรอ เออผมจะดูอันนี้ตลอดเลยนะ ได้ยินเสียงป่ะได้ยินเสียงป่ะ ได้ยินเสียงป่ะ อืม แถวนี้ไม่มีมันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน อยู่ข้างบนนู้นเหรอ ว่ายน้ำไป อยู่แถวนี้ เอ้ยโผล่ตัวออกมา ออกมาว้าว อะไรอ่ะ เห็นอะไรว่ายผ่านหน้าไปบ้างจ๊ะ อ๋อปลาโอเค อ่ะปลาปลาเกยตื้น โอ้โหเสียงอะไรเต็มเลยเนี่ย ไม่มีเสียง Axolotl เลย โอ้โหถ้ำด้วยเป็นถ้ำใต้น้ำ ว้าว โอ้ เดี๋ยว Axolotl อยู่ไหนอ่ะ ยังได้ยินเสียงมันอยู่เลยเมื่อกี้ ไม่นะ ไม่นะ นี่มันปลาปักเป้า มันอยู่ไหนแล้ว เฮ้ยทางนี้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 ตรงไหน เฮ้ยนี่ไงโคตรดังเลยโคตรดังมันดังมาก ทางนี้เหรอ ขุดตรงไปเลยฮะ คือมันดังมากเลยนะ ว้าวนี่ไง นี่ไง เจอแล้ว ยอดเย้ เห็นได้เชสเอามาเอามาเอาถังน้ำมาเดี๋ยวนี้ ถังน้ำเอามา อ่าไอ้จุดแล้วมาไอ้จับซะ ปั๊บโอ้ได้มาแล้วโอ้ โอ้ เอาไปอีกตัวนึงนะลูกมัน โอ้โห ซับไตเติลช่วยชีวิตแล้ว เก็บไว้ฮะอันนี้ของใหม่ของใหม่เลย โอ้โห ถังน้ำมาอีกถังน้ำมาอีกเออถังน้ำมา เอ็กซ์ลาโดโอ้นี่มันอยู่นี่ลูกมันลูกมันลูกมัน ของเต็มของเต็ม อยู่ไหน อยู่ไหนนี่ น้องเฮ้ยตรงนู้นมีปั๊บ เก็บโอ้ โอ้ เฮ้ยมีมีมีเดี๋ยวมันทิ้งไป จะตายแล้วผมจะตายแล้วผมจะตายแล้วอย่า ทางออกทางออกทางออก ทางออกอย่าตาย ว้าวว้าวอ่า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 ก็ไปอีกแล้วสำหรับคลิปนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่อยู่นี่ มันมาหาแล้วมันมาหาแล้วมันมาหาเออ ไอ้ซอมบี้ไอ้ซอมบี้ไอ้ซอมบี้ โอ้โห ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยครับและอยากให้ทำคลิปอะไรต่อก็คอมเมนต์ได้เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเย้วู้ฮู้สุดยอดเลยเย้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 